เอฟ ซี ขอถ่ายรูปด้วยเยอะเลย นะครับอันนี้เป็น รู้ไหมว่าเขาต่อพี่เขาต่อคิวทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห เป็น หมู หมูแผ่น
ถ่ายคนรอด้วยเนี่ย
<laughs> คนรอสู้ๆคนคน
คนรออยากกินของอร่อยต้องรอนะคะ
คนทอดก็สู้ๆทอดไม่หยุดเลยเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเนี่ย
สู้ป่ะ เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
ขออนุญาตนะครับหมูแผ่นหมูแผ่น
โลร้อยห้าสิบถ้าทอดแล้ว
ทอดตั้งแต่เช้า จันไม่ได้หยุดเลยครับเนี่ยจนบ่าย
โลละสองร้อยยี่สิบห้า
ได้พักกินข้าวยังครับเนี่ย <laughs> คนทอดก็ทอดไม่หยุด
มันนางยางนั่นไง
ถุงละอย่างบาทครับ
สามสิบบาท
ถุงละสามสิบบาทนะครับเนี่ยหมูแผ่นหมูแผ่นทอดกรอบ ร้านพี่ญาคนรุมนะครับ พิกัด คลองสาม ดูครับดูคิวก่อนเนี่ย ยาวทุก ทุกอย่างลูกชิ้นก็ยาว อ่า น้ำลำไยยิ่งยาวใหญ่เลยนะครับ น้ำลำไย ไก่ทอดก็ยาวดู ขายดีจริงๆครับ หมูแผ่นก็ขายดี วันนี้ขออนุญาตบุกหลังครัวเลย วิธีการทอดก็ ใครอยากรับมา รับไปขายก็มารับได้นะครับผมที่ร้านพี่ญาคนรุมอ่ะ มีส่ง มันจะกรอบนะ อากาศยิ่งร้อน ต้องทิ้งไว้ให้มันกรอบก่อนนะ หมด อ๋อ วิธีทอดอยู่ด้านหลังนะครับ ทอดให้มันกรอบ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะผมฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมแวะมาอุดหนุนมาเที่ยวมาซื้อมาอุดหนุนกันได้นะครับผมกับร้านพี่ญาคนรุมนะครับผมพิกัด คลองสามปทุมธานีนะผมตั้งปักหมุดไว้เลยนะครับผมเดี๋ยว จี พี เอส พามาถึงหน้าร้านพี่ญาเลยนะครับผม ปักหมุดไว้เลยร้านพี่ญาคนรุมครับ แล้ว เจอกันใหม่ครับ เอฟ ซี แล้วคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะผม กับ ลูกลูกชิ้นนึ่งปลาครับผมนี่ก็ <laughs> ขายดีเหมือนกันครับผม ตั้งแต่เช้าอ่ะ ขายดีหนึ่งร้าน นี่ ข้าวหลามก็มีนะข้าวหลาม
ถูกก็แหละที่กินกันมา
อืม ดูครับ ผู้คนยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม ข้าวหลามก็หมด ไอ้นี้ก็หมด อ่า อะไรนะ แกงไตปลาก็หมด น้ำลำไยนี่ต้มกัน ทีละเป็น หม้อใหญ่ๆเลยนะ นี่ อ๋อต้องต้องซื้อเท่าไหร่ครับถึงจะได้ป้ายแบบนี้ ต้องหมื่นอ๋อต้องหมื่นขึ้นได้ป้ายไป ไปประดับหน้าร้านอันนี้ขายที่ไหนครับเนี่ย
เล่นแบบกินมั่งค่ะ
อ่า ครับผม ขายออนไลน์ใช่ไหมหรือออกตลาดนัด อ๋อ ถ้าซื้อหนึ่งหมื่นขึ้นไปก็จะแถมป้ายนะครับผม พร้อมลายเซ็นนะครับ กับ ปลาเส้นมาอีกแล้วกับลูกชิ้นปลา สวัสดีครับบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวครับ ครับผม
ครับอันนี้ช่องไหนครับ
บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยว ครับผม
เดี๋ยวผมไปดู
ขอบคุณมากครับ อ๋อ
เกียดต่อคิวแล้วหมูเนาะ ตั้งนาน
สุดยอด คนเยอะ <coughs> อันนี้เป็น ทางเข้านะครับผม เพราะด้านในก็จะเป็นโกดัง ของครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่าวนิพลก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะผมสวัสดีครับ